สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ศูนย์อพยพนะคะ แต่ว่าก่อนไปนะคะ เราก็จะไปให้ข้าวหมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ คลุกข้าวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะให้อาหารสัตว์เลี้ยงก่อนเนาะเราก็จะไปไม่ไกลนะคะ ห่างจากบ้านประมาณ 30 กิโลเอ้ย 20 กิโลได้นะคะ ที่ศูนย์นะคะ เพราะว่าบ้านของเรานะคะอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ อยู่ในวิถีกระสุนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ปะทะระหว่างชายแดนไทยกับเขมรนะคะ เราก็ต้องอพยพไปที่ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องให้อาหารสัตว์เลี้ยงของเราอาหารหมาอาหารแมวของแมวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะให้ของบ้านเราแล้วก็จะให้ของบ้านเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาอพยพไปก่อนแล้ว แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเขายังอยู่เราก็จะเอาอาหารไปให้น้องหมาน้องแมวที่บ้านเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปให้อาหารหมากัน เราก็จ่อเลย เดี๋ยวเราก็จะตักแบ่งนะคะ ตักแบ่งเป็น3ชาม แล้วก็เป็นของหมาแล้วก็ของแมว อันนี้เดี๋ยวเอาให้ไก่ ก็จะให้ข้าวไก่ด้วยนะคะ นี่เป็นข้าวตักไว้ให้ไก่นะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเลือดไก่นะคะ ต้มคลุกกับข้าวนะคะ ให้น้องหมานะคะ ดอกมาดอก มาลูกมา นี่คือ <laughs> สมาชิกของเรานะคะ ที่เราจะให้ข้าวกิน จิ๊บอะ จิ๊บมา จิ๊บมา จิ๊บมาลูก มานี่ ดอกมานี่ดอก ดอกมานี่ เข้ามาทางนี้ดิ อ่ะดอก ดอกมากินข้าวนี่ อ่ะกิน กลัวตัว
อืม
อ่ะกินเลยลูกกินเลย
แมวถ่ายไหม
ให้ข้าวน้องหมานะคะ ก่อนที่เราจะไปศูนย์อพยพให้เขากินข้าวก่อน ก็นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่หมาเรานะคะทุกคน แต่น้องอยู่บ้านใกล้ๆเรา นู่นนะคะ บ้านเป็นหมาบ้านพี่สาว เป็นหมาบ้านนู้นนะคะ เขาอพยพไปแล้ว แต่เราก็จะให้ข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเอาไปให้แมวนะคะ เอาไปให้แมว แมวบ้านนู้นนะคะ บ้านตรงข้ามกัน
ต่อไป
กินได้ดอกกินไป ก็เดินก่อนเลย เอาอาหารไปให้แมวก่อน ระวังลื่นนะตัว ฝนก็ตกนะคะทุกคน ฝนก็ตก เอามีไก่ด้วย จะลื่นหรือเปล่าวะ <laughs> ไป อุ้ย มะนาวยายทองร่วงเต็มเลย นี่ อยู่หรือเปล่านะเด็กๆ นี่ <laughs> ไอ้สี ทุกคนค่ะ เราเอาข้าวมาให้แมว แมวบ้านตรงข้าม เมียวเมียวเมียว ไอ้สี ตัวนี้ไอ้สี พ่อวางข้างล่าง วางข้างล่าง ไม่ได้เอาช็อกมาด้วย เมียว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  สี สี มากินข้าวลูกมา
มาลูกมา
นี่นะคะ มากินข้าวมา โอ๊ย อันนี้ไอ้โชค โชค มากินข้าวลูกมา มาเร็ว มา เมียวเมียวเมียว ไอ้เสือไปไหน เสือไปไหน ไอ้สีไปไหน กินไปเลยลูก กินไป อันนี้มาให้อาหารแมวนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปศูนย์อพยพ อันนี้เป็นแมว แมวบ้านตรงข้ามนะคะทุกคน กินไปลูก กินไป เออ กินไปลูก กินไป กินไป ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะ เออ คิดไว้นั่นแหละ ว่าแหละแมวมันกินทั้งวันเนาะ ให้พ่อไปตักน้ำให้หน่อย ห้องน้ำมันอยู่นู่น แถวนี้มีน้ำหรือเปล่า ถังนี้มีน้ำไหม ไม่มี ตักน้ำมาไว้ในขันให้แมวกิน
นี่น้ำมันเป็น นี่น้ำ
เออ นี่ไปตักเอาตรงนั้นก็ได้ นี่ขันนี้ของแมว เออ แบ่งไว้นี่ครึ่งนึง เออ เผื่อเพื่อนเดินมากิน พอ พอ นี่ค่ะ ไอเสือไปไหนไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ มันกลัวหมาอ่ะ เอาข้าวขีดชอล์กไว้ให้นะคะ ให้หมา ให้แมว ให้ไก่เรียบร้อย พ่อเดินไปเลย เสร็จภารกิจให้อาหารน้องหมาน้องแมวแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางค่ะ ไปที่ศูนย์อพยพกันนะคะ